ที่ทุกคนทายกันว่า WeChat มั้ง ไลน์มั้งยอดมันไม่ได้สนหรอกครับเป็นเงาเงาชื่อขึ้นมาไงมันก็เข้าทางยอดดิคราวนี้ละ ไอเงาของชื่อเนี่ยมันดันเป็นตัวอักษรจีนสองตัวลองพิมพ์ดูดีว่าเอ๊ะชาลีขึ้นเป็นตัวภาษาจีนขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามันขึ้นมาเป็นสองตัว แล้วพอมันเอาไป match ไอ้มันมีความคล้ายคลึงแบบเอ๊ะ match กันได้เว้ยมันกูดอยู่นะ แต่มันก็กูดอยู่นะ
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
หน้าที่ผมตรงนี้เนาะ สนุกกับเพื่อนๆที่เป็นด้อมธนวันแต่ว่าถ้าแบบแสบหูพักหายใจอะไรเงี้ยมาหาห้องเต้ยได้นะคุยกันเล่นๆนะ เอ่อวันนี้เขาก็แจกความกาวกันไปแล้วนี่ นะครับภาษาจีนสองตัวในรายชื่อนั้นเนี่ยใช่ไหมมันก็แมทแล้ว เอาเอาข่าวเรื่องอะไรก่อนจะไปได้ถูกหลายข่าวเหลือเกินวันนี้ อ๋อเรื่องแชทเหรอก็เขาเห็นหรือยังดีกว่าปะปะปะเอ่อ อ๋อขอบคุณครับประเด็นคือนี่หรือปะไอเขาเห็นหรือยังอะไรนะ คือนี้ก็คือพวกเจ้ายอดนั่นแหละไอ้แก๊งเดิมเขานั่นแหละนะครับแก๊งมโนแก๊งกาวประธานกาวเขานั่นแหละ กลุ่มนักตัดแปะแห่งประเทศไทยนี่แหละก็คือเล่นสนุกสนุกก็ไอแถบที่จินเขาไอ้นี่ไง แถบที่จินแถบที่จินเขาบอกว่าเอ้ยไล่ไม่เสร็จพี่ชาลี เออนั่นแหละแล้ววันนี้เขาก็มาลองแมทกันดูไงสไตล์ยอดแหละมันเป็นตัวเบอร์เบอร์เพราะว่ามันไกลไงแสงมันเข้าใช่ไหมแต่คราวนี้เขาก็ดันไปชื่อเขียนชื่อชาลีเป็นภาษาจีนไงเขาไปพิมพ์ชื่อ เนี่ยรอกันทั้งห้องเลย เร็วๆไม่งั้นมัน dead มัน dead มัน มัน dead air อ่ะเนี่ยพอให้พื้นที่แล้วก็ไม่พิมพ์เนี่ย user สมัครมาใหม่ๆด้วย บล็อกจบ ก็คือนะครับง่ายๆเลยก็คือว่า จินเขาเล่นก่อนดอกเนี้ยใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็เป็นแถบขึ้นมาไงมันก็เป็นแถบชื่อขึ้นมาทุกคนก็ไปทายกันต่างๆนานาในในระหว่างที่ทุกคนทายกันว่า WeChat มั้ง ไลน์มั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ยอดมันเหนือกว่านั้นยอดมันไม่ได้สนหรอกครับว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไร ชาลีเขาคงเอ่อเอ่อเอ่อทาง TikTok เอ่อทาง Korea เองอ่ะเขาคงไม่ได้รู้จักแอปอื่นเพราะบ้านเขาใช้อะไรเขาก็จะถนัดพูดอย่างนั้นอันนั้นคือเป็นคำพูดของจีนใช่ไหมแล้วถ้าคราวนี้มันเป็นเงาเงาชื่อขึ้นมาไงมันก็เข้าทางยอดดิคราวนี้ละ ไอเงาของชื่อเนี่ยมันดันเป็นตัวอักษรจีนสองตัว เขาก็ลงคงลองพิมพ์ดูดีว่าเอ๊ะชาลี ออกเสียงว่าชาลีเนี่ย พอขึ้นเป็นตัวภาษาจีนขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นกี่ตัวอักษร ปรากฏว่ามันขึ้นมาเป็นสองตัว นะครับ ประเด็นมันขึ้นขึ้นมาเป็นสองตัวเหมือนกันแล้วพอมันเอาไป match ใกล้ๆไอ้มันมีความคล้ายคลึง มันมีความคล้ายคลึง มันมีความแตกระแหงตีนไก่สี่เหลี่ยม มันก็เลยแบบเอ๊ะแมทกันได้เว้ยมันก็กูดอยู่นะ มันสองตัวเหมือนกันแล้วแบบโครงสร้างมันเหมือนกันไงเบอร์เบอร์มึนๆมันก็ได้เหมือนกันนะ แล้วมันก็ไม่มีการโต้แย้งมาจากเจ้าตัว อะไรตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่มีการโต้แย้งอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนเรื่องอื่นเขาจะอะไรยังไงไม่รู้นะครับแต่กูจะเขาจะดันออกพวกผมจะดันเข้าหากันอย่างเดียวเท่านั้น ก็กูดนะถือว่าใกล้เคียงนะครับมันเป็นสไตล์มันเป็นลูกเล่นนะครับยอดจะ comeback แล้วใช่ป่ะเออไม่นานหรอกสักพักเดี๋ยวก็กระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้แหละเดี๋ยวก็เตะป่องกาวแล้ว ไม่ปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ สามเค ไม่ค่อยได้เฉิดฉายแล้วจะอะไรอะไรหน่อยสักพักชิงเตะก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ กว่าจะสร้าง story ให้ได้แต่เรื่องเรื่องแต่แต่อะไรนี่ รู้ไหมว่าต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับต้องผ่านทั้งรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใสสิบล้อโอ้โห ฉะนั้นแล้วช่วงนี้เล่นอะไรได้ต้องเล่นดิพี่ต้องเล่นอะไรได้ต้องเล่น เรื่องของเรื่องพี่อย่าไปชะล่าใจ เพราะช่วงนี้ engagement ช่องยอดมันตก engagement ช่องยอดมันไม่เปิด น้องเลยไม่เห็นพี่อย่าไปย่ามใจเนี่ยชะล่าใจไงชะล่าใจไง แต่วันนี้ engage มันเปิดแล้วเดี๋ยวน้องตื่นมางวงเงียงวงเงียมาเห็นก็คงจะมาเล่นคืนนี้แหละ ก็ปะ ก็ลูกพี่เขาจะไปเตะได้ยังไงลูกพี่เขาไปทำงานมาเขาจะไปรู้อะไรแล้วช่วงนี้เขาวุ่นกับทำเพลงดูเด็กเขาก็ไม่ได้ดูอะไรเข้าใจป่ะยอดเขาส่งยอดเขาส่งสารถึงขุยอันเขาไม่ได้ส่งสารถึงแน็กพี่เข้าใจป่ะถึง พวกผมอะฟังนะถึงพวกผมอะจะเล่นทั้งเมนทั้งเล่นทั้งเมนแน็กทั้งเซลขุยอันแต่สิ่งหนึ่งที่ในพวกผมสามคนเหมือนกันเลยนะคือผมไม่แท็ก ไม่ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไร ทั้งเซลทั้งเล่นกับน้องทั้ง ผมแก๊งผมสามคนผมไม่แท็กชื่อ ฉะนั้นแล้วพอผมปล่อยอะไรออกไปอ่ะคือแล้วแต่เวรแต่กรรม คนอื่นทำก็ไม่ได้ผิดฟังนะก็ไม่ได้ผิดเพราะว่า เพราะว่า TikTok มันทำ option นี้มาให้แต่ผมสามคนไม่ทำไงแค่นั้นเองไม่มีอะไร คือผมสามคนเจตนาว่าจะไม่แอดชื่อถ้าเขาเห็นเห็นเองถ้าไวรัลมันติดเขามาเห็นแล้วเขาเข้ามาชมเขาเข้ามากดไลค์ของเราคือ เราดีใจว่าเขาเห็นเราอะไรเงี้ย แค่ทุกวันนี้ใช้เรื่องราวของเขาใช้ชื่อเสียงเขามาให้คนรู้จักมาให้คนดูเป็นคอนเทนต์ก็เป็นพระคุณมากพอแล้วนะครับส่วนอนาคตข้างหน้าให้เป็นเรื่องของอนาคตจ้ะเราก็ยังไม่ได้ดีบางทีเราก็เป็นตัวก่อเรื่องบ้างอะไรบ้างคำพูดคำจาเราก็ยังถูกเอาไปใช้เป็นดราม่าอยู่อะไรความคิดความอ่านเรามันก็ยังถูกนำไปใช้เป็นดราม่าให้คนเข้าใจผิดได้อยู่ก็ยังไม่ถือว่าเราโป่งเท่าไหร่นะครับลำพังชาลีเขาก็วุ่นวายพออยู่แล้ว อ่าลำพังตัวชาลีตอนนี้เองเขาก็มีความวุ่นวายความอะไรกับหลายๆอย่างก็ไม่อยากให้ไปเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเนี่ยก็ให้อยู่ตรงนี้แหละนะครับ อ่าใช่ใช่เราถนัดกันคนละอย่างอะค่ะเราเราถนัดกันคนละอย่างแล้วก็สนุกสนานไปเราเราเน้นไอ้ม่วนม่วนหน้างาน เออเราเน้นม่วนหน้าห้านม่วนหน้างานพอนะครับเขามีงานเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็ไปม่วนหน้าห้านนะครับมึนมึน มึนมึนตามสไตล์ซาแซง วี วี ไอ พี แบบพวกเรานะฮะมึนมึนมั่วมั่ว <laughs> อาศัยไปม่วนเมี่ยนม่วนเมี่ยนหน้าบ้านเขาอะไรเงี้ยเออช่วงนี้แทททูบ่นอยากเล่นน้ำเหมือนกันเอ๊ะเขาบอกให้เด็กมาเล่นน้ำได้ ไอ เขาบอกว่าเด็กแถวบ้านไปเล่นน้ำได้ใช่ไหม มัน คลองสามกับคูบอนเนี่ยมันก็แค่เดินลัดทุ่งไปเองนะ คลองสามกับคูบอนเนี่ยมันก็แค่เดินลัดทุ่งไปเองนะ อืม เนี่ยใกล้กันเนี่ยพี่ดู ดูเออ เนี่ยดูในดูในแมปอะมันห่างกันแค่นี้เอง ดูในแมปอะมันห่างกันแค่นี้เองเนี่ยดูในแมปอะเออเดินเดินลัดทุ่งไปก็ถึงแล้วเนี่ยผมเปิดดูในแมปเนี่ยเนี่ย คูบอนกับ คูบอนกับคลองสามเนี่ยห่างกันอยู่แค่เนี้ย <laughs> เออ นั่นแหละดูในแมปมันห่างกันแค่นี้เองเออ หาซื้อบ้านแถวซอยยี่สิบเจ็ดดีกว่าชาลียังซื้อไม่ได้เลยพี่แล้วเราจะไปซื้อได้เหรอ ไม่ใช่คือพี่เขาจะคอยส่งข่าวให้เราไอ้นี่ไงเหมือนประมาณว่าพี่ๆเขาแท็กใช่ไหมครับก็คือเขาอยากให้เราไปแบบเก็บข้อมูลมาพูดมาฮิวใจแบบว่าแบบเขาคงบางทีอ่ะบางทีเขาคิดว่าเอ้ย บางคนน่ะเขาดูทุกวันเนี่ยเขารู้นะว่า เต้ยทำงานตอนไหน ช่วงไหนเต้ยขับรถ ช่วงไหนเต้ยทำอะไรแบบพี่บางคนเขาตามเต้ยขนาดนั้นนะบอกก่อนนะหมายถึงว่าเขารู้ช่วงเวลาของเต้ยอะเวลาเขาฟังเขาจะรู้อะอย่างเนี้ยอย่างสี่โมงถึงหกโมงเย็นเนี่ยเขาจะรู้ว่าเต้ยอะขับรถกลับบ้าน ฉะนั้นแล้วเวลาชาลีมาขึ้นไลฟ์ในห้วงเนี้ยเช่นสี่โมงยี่สิบ สี่โมงห้าสิบอ่ะเขาจะกลัวว่าเต้ยอะไม่ได้ดูพอไม่ได้ดูปุ๊บเดี๋ยวมันจะคุยให้เขาฟังไม่สนุกเขาก็จะคอยแท็กเวลาใครตัดคลิปขึ้นมาในช่วงเวลาที่เต้ยขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงเช้าอย่างเงี้ยเขาก็จะแท็กให้เราไปดูให้เราไปดูซิว่า เอ้ยมันมีข้อมูลอะไรน่าสนใจไหมอะไรเงี้ยเอออยากให้เรามาพูดมาคุยเล่นๆกันคือพี่เขาหวังดี นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ส่งบางทีเราเราดูคนเดียวมันก็พลาดพี่แต่ว่าเราเป็นคนคุยสนุกอะไรอย่างนี้ไงพี่ๆเขาก็เลยอยากแบบอยากให้เราคุยผ่านมุมมองอะไรของเราอย่างเงี้ยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ